สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมากับช่อง KAYIAM อีกแล้วนะครับผม ครับผมสำหรับการ reaction ในครั้งนี้นะครับผมก็เป็นการต้อนรับนะครับผมกลับมาของ King of K-pop นั่นเองนะครับผมจะเป็นใครไม่ได้เลยนะครับก็คือ EXO นั่นเองนะครับซึ่ง EXO นะครับผมในรอบนี้ก็ได้กลับมากับ Special Album นะครับผม Don't Fight the Feeling นั่นเองนะครับก็เป็นการ comeback กลับมาหลังจากหายไปประมาณปีครึ่งเนาะตั้งแต่ Obsession นะครับผมในรอบนี้ก็มาแบบคอนเซปต์การท่องอวกาศแบบ เออมียานอวกาศอะไรเงี้ยหลายวันที่ผ่านมานะครับผมใน Twitter เนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่าคึกคักมากนะสำหรับ exo-l ก็คือคนที่ไม่ได้ติ่งอ่ะก็ต้องเห็นอ่ะไอ้ที่มันเป็นแบบแบนเนอร์เป็น ad อะไรเงี้ยที่ exo-l แบบทำขึ้นมาอะไรเงี้ยก็คือแบบเออเป็นสีสันเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่แบบว่าทางด้อมเขาก็ได้มีการทำออกมานะไถตอนไหนก็คือเออต้องเห็นนะสักอันสองอันอ่ะคือแบบ มีทุกที่นะแล้วก็ยังมีทั้ง ในเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยใช่ไหมที่เป็นแบบ เอส เอ็ม เอส อะไรเงี้ยก็มีก็คือแบบโคตรฮาโปรโมทหนักจริงแล้วก็ขอพูดถึงเรื่อง artwork ของ เอส เอ็ม ก็คือยังไม่แผ่วเหมือนเดิมนะครับสำหรับ artwork ของ เอส เอ็ม ก็คือ คือต้องยอมรับเลยว่าถ้าจะหาข้อแตกต่างถ้าพูดถึง เอส เอ็ม ก็ต้อง เป็นเรื่องของ artwork พวก photo หรือ teaser หรือว่าแบบอะไรเงี้ยที่ปล่อยออกมาคือมันทุกอย่างมันคือศิลปะที่แบบโอ้โหคือดีอ่ะคือเขาแบบทำให้ในทุกอัลบั้มของศิลปินมันแบบ น่าสนใจน่าติดตามถึงแบบคนที่อาจจะไม่ได้ติ่งวงนี้ หรือว่าติ่งวงอื่นๆของ เอส เอ็ม อะไรเงี้ย เออเขาก็พอเห็นเขาก็จะทำให้แบบ มันรู้สึกว่าเออมันน่าติดตามว่ะอะไรแบบเนี้ยอืมนี่คือแบบ ข้อได้เปรียบของ เอส เอ็ม เลยอ่ะก็คือเรื่องของ Artwork มีการปล่อยเกมออกมาด้วยที่เป็น EXO Ship Saga เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่แบบว่าทาง เอส เอ็ม เนี่ยได้มีการปล่อยออกมาเนาะให้เราแบบ ได้รู้สึก อินกับ อัลบั้มนี้มากขึ้นนะครับผมสำหรับในอัลบั้มนี้นะครับความพิเศษก็คือเป็นการต้อนรับนะครับผมกลับมาของซิ่วมินนะครับผมแล้วก็ ดี โอ นั่นเองนะครับผมหรือว่าคยองคยองซูนะครับกลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่ออกมาจากกรมอีกสองคนก็คือ เฉินนะครับผมพี่เฉินแล้วก็พี่ซูโฮนะครับก็คือตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรมอยู่ก็เลยทำให้ไม่ได้มีส่วนร่วมนะครับผมกับการโปรโมทในอัลบั้มนี้นะครับแบ็คยอนนะครับผมกับชานยอนเนี่ยก็คือได้ทำการอัดเสียงแล้วก็ถ่าย MV ถ่าย photo อะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วก็เลยมีส่วนร่วมนะครับผมกับอัลบั้มนี้ด้วยนะครับก่อนที่จะเข้ากรมไปเมื่อไม่นานมานี้เนาะทั้งสองคนก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ เลนะครับผมก็ได้ทำการ comeback นะครับผมกับ EXO ใน การ comeback รอบนี้ด้วยนะหลังจากที่หายไปตั้งแต่ Love Shot อะไรเงี้ยก็คือไม่มีเล Obsession ก็คือไม่มีเลเหมือนกันนะครับผมรอบนี้ก็ได้กลับมาแล้วนะครับสำหรับเลก็ เป็นการ comeback ที่แบบเออ มีเรื่องให้แบบน่าตื่นเต้นแบบเยอะมากนะครับสำหรับ EXO ซึ่งเพลง title นะครับผมก็เป็นชื่อเดียวกับอัลบั้มเลยนะ Don't Fight the Feeling นะครับผมซึ่งสำหรับเพลง title นะครับก็จะเป็นเพลงแนว Dance นะครับผมเป็น Dance ที่จะเน้นไปด้านของเบสนะครับแล้วก็มีเสียง Synthesizer นะครับผมแบบอยู่ด้วยนะเออสำหรับเนื้อเพลงของเพลง title นะครับผม เอส เอ็ม ก็ได้มีการอธิบายว่าเพลงเนี่ยจะเกี่ยวกับเสน่ห์นะครับผมของเยาวชนหรือว่าวัยรุ่นนะครับผมคนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อนะครับผมเป็นของตัวเองนะแล้วก็จะเดินตามแนวทางเนี่ยที่ตัวเองกำหนดแล้วก็เดินไปข้างหน้านะครับผมวิ่งไปข้างหน้าโดยที่อยู่ในช่วงเวลาที่มีเส้นทางมากมายเนี่ยให้เราแบบว่าได้เลือกเดินนะก็นั่นแหละครับผมหลังจากที่ก็เกริ่นไปยืดยาวเลยนะครับเราก็ไปชม Reaction นะครับผมเพลง Don't Fight the Feeling นะครับผมของ EXO กันเลยนะครับ อืมโอ้โหเหล่ท่อหล่อเท่นะฮะ จุติแล้ว เสียงซิน โอ้ คยองซื่อ โอ้โหหล่อมาก อ๋อ ตอนนี้ดี อ้าว พี่ซิลมิซิลมิน โอ้ยเพลงฟังง่ายนะ
No place, no town that we can go. 항상 why not 부딪혀봐. 지금 느낀 그게 정답이야.
โอ้
Cause I feel like I'm falling up, baby. 매일 밤 죽어도 아침이면 숨 쉬 어.
<laughs>
누가 상상이나 해. 완고한 이성에 휩쓸리면 안 돼. 광야 위를 Ayo twenty-four seven all day. Gonna be gonna be okay.
โอ้
느낌대로 가던 대로 Shorty better turn it up.
โห
You got the love it the juice. Follow 나에게로 whoa. Baby I can be your healing. Tell me where you find the feeling.
โอ้โห เบ้านั้น อ๋อ โอ้ มีเลด้วย เออ ก็ต้องมีดิวะ เพลงติดหูนะ โอ้ เสียงคยองซูคือแบบดี ระเบิดแล้วฮะ เอาเลก็มาว่ะ อ๋อ ยังไม่จบ เนียนนะ เนียนนะ อ๋อ with exo-l โอ้เฮ้ยยานใหญ่ว่ะ ไปไหนอ่ะ <laughs> คือแบบเรื่อง story อะไรเงี้ย คือไม่ต้องคาดหวังเลย เพราะว่าคือไม่ไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> แต่ว่า เออ พูดถึงเรื่อง MV ก่อนแล้วกัน คือไอ้ตรงที่เป็นเลอ่ะ เออ เนียนทำเนียนอยู่นะ คือตอนแรกอ่ะ ไม่ได้คิดว่าจะมีเลอยู่ใน MV ไง ตอนแรกคิดว่าเอออาจจะมาแค่เสียงหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเออมีใน MV ด้วย แล้วก็ก็ทำเนียนนะ ดูแบบดูเหมือนไม่ได้ถ่ายกันคนละที่อ่ะ เออเหมือนเหมือนถ่ายที่เดียวกันอยู่นะ แบบการจัดแสงหรือว่าอะไรเงี้ย เออถือว่าโอเค แล้วก็ตอนสุดท้ายก็แบบเป็น ซี จี นะ เออถึงจะรู้ว่าเป็น ซี จี แต่ว่ามันก็เนียนได้อยู่นะครับ เออที่แบบว่ามีเลมาเต้นด้วยอ่ะ เออเขาก็แบบทำดีนะ create ดี พวก ซี จี อะไรเงี้ยก็เออเนียนตาดีนะครับผมแบบไม่รู้สึกว่าขัดอะไรนะ เออรู้สึกว่ามันก็เนียนนะครับผมก็ เอส เอ็ม อยู่แล้วเรื่อง ซี จี เนี่ยขอให้บอกก็ต้องทำดีนะครับผมสำหรับ เอส เอ็ม เรื่องเพลงนะก็คืออย่างที่บอกไปก็คือฟังง่ายนะครับผมน่าจะแบบว่าเข้าถึงคนได้ง่ายแหละเอาจริงมันแบบฟังง่ายมากเลยอะเพลงอะแล้วก็ติดหูด้วยนะท่อน Don't fight the feeling อะไรเงี้ยก็แบบวนนะครับในท่อนฮุกอะก็คือวนหลายรอบมากคือต้องต้องร้องได้อะฟังครั้งแรกอะเออมันฟังง่ายนะครับผมถ้าจะให้เทียบกับเพลง EXO นะก็คิดว่ามันน่าจะอารมณ์คล้ายๆกับตอน Power อะเรื่องสตอลง story อะไรคือแบบ ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของ exo-l นะครับผม <laughs> ในการวิเคราะห์นะ ผมก็คือ มา enjoy อย่างเดียวนะครับผม ซึ่งในอัลบั้มนะครับก็มีด้วยกันทั้งหมด ห้า เพลงเนาะ ก็อีก สี่ เพลงเนี่ยก็สามารถไปหาฟังกันได้นะครับผมในแอป Streaming อะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็น่าจะปล่อยแล้วนะครับผมเพลง exo ก็ ดีทั้ง title แล้วก็ B-side เลยนะ เออ ก็ลองไปฟังกันได้นะครับผม ก็นี่แหละครับสำหรับการ reaction ในวันนี้นะครับผม ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Like กด Share แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ